สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับรายการอุ่นใจใกล้หมอเช่นเคยนะครับที่ช่อง 9 MCOT HD กฎหมายเลข 30 วันพุธเวลา บ่ายโมง50 นาทีเราก็จะพบกันตรงนี้แล้วก็มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจแล้วก็ได้ประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้มีอะไรผิดปกติในร่างกายนะครับในการใช้ชีวิตประจำวันปรึกษาแพทย์หรือไปตรวจเป็นดีที่สุดครับเหมือนอย่างมิสเตอร์อิซาฮารุซังนะครับชาวญี่ปุ่นซึ่งก็มาทำงานอยู่ในเมืองไทยแล้วก็เจอปัญหาที่ว่าเอ๊ะทำไม มันถ่ายท้องเสียบ่อยสลับกันอยู่อย่างนี้เดี๋ยวท้องปูดเดี๋ยวท้องเสียอิซาฮารุซังที่เป็นผู้ป่วยรายนี้นะครับจะมาเผยความในใจให้ทราบครับ
で、その中で今回たまたま会社の方から、人間ドック受けてくださいっていう、連絡があって、人間ドックを受けることになりました。便に血が混じってるっていう症状で、指摘を受けまして、でその時はまだ全然何も、なんだろうな、ストレスか何かでちょっとこう血が出てる程度のことなんだろうなと思ってたんですけども、そのクリニックに来られている、日本人の先生がいらっしゃって、でその先生が2日分の、検査、便の検査、2日分とも血が混じってる、これはちょっとおかしいっていうことを強くちょっと言ってくださいまして、で全然私は異常じゃないだろうなと思ってたんですけど、先生がそこまで強く言われるんならっていうことで、再検査ですね。再検査で、大腸カメラを受けることにしました。幸い海外保険が使えるので、そのクリニックで、大腸カメラの費用を保険で賄うことができるので、大腸カメラを受けました。その時にワルチャー先生に見ていただいて、結果大きな腫瘍があるということが、見つかりました。それが、大腸がんだったということになります。
การวินิจฉัยคนไข้รายนี้ที่สำคัญที่สุดก็ต้องมีการตรวจลำไส้ใหญ่โดยการส่องกล้อง ได้ตรวจพบว่ามีก้อนค่อนข้างใหญ่ที่ลำไส้ด้านซ้าย ก็แทบจะอุดตันลำไส้แล้ว แล้วก็มีการตัดชิ้นเนื้อไปตรวจเพิ่มเติม ก็พบมะเร็งลำไส้ใหญ่ แต่ตรวจอื่นๆ เช่นทำคอมพิวเตอร์ก็ยังไม่มีการกระจายของเชื้อมะเร็ง การส่องกล้องลำไส้ก็เป็นการตรวจที่แม่นยำที่สุดในการหาพยาธิสภาพ ถ้าคนไข้มีอาการหรือเป็นการตรวจคัดกรอง ก็มีข้อบ่งชี้คือว่าอาจจะไม่มีอาการ แต่มีการตรวจในกรณีที่ แต่ก่อนอายุ 50 ขึ้นไป เดี๋ยวนี้ก็ drop เหลือ 45 เพราะพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ในผู้ป่วยอายุน้อยเพิ่มขึ้น หรือว่ามีประวัติเป็นลำไส้อักเสบเรื้อรัง เคยมีติ่งในลำไส้ใหญ่ เคยตัดไปแล้วก็อาจจะต้องมาตรวจคัดกรองถึงจะไม่มีอาการ ก็น่าจะตรวจคัดกรอง ในกรณีที่ญาติสายตรงเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ แนะนำให้ตรวจทุก 3 ปี แต่ถ้าคนปกติก็ประมาณทุก 5 ปีถึงจะไม่มีอาการ ถ้าตรวจแล้วพบเนี่ยนะคะ ระยะเริ่มแรกเนี่ยค่ะการรักษาจะได้ผลดี สามารถที่จะหายขาด และโดยเฉพาะใช้วิธีเจาะรูเนี่ยคนไข้ก็จะแผลหายเร็ว กลับบ้านได้เร็วขึ้น และนอกจากนั้นก็จะไม่มีการแพร่กระจาย ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้การรักษาโดยวิธีอื่น เช่นการให้คีโมหรือฉายแสง หรือถ้าตรวจเจอพอลิปติ่งในลำไส้เนี่ยตัดออกเนี่ยก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดพัฒนาเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ต่อไป
ก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงนะครับนี่ถ้าหากว่าฮิซาฮารุซังเนี่ยไม่เอะใจนะครับยังปล่อยไว้อีกนี่ยุ่งแน่เพราะว่าขนาดที่ไปตอนนั้นเนี่ย อาจารย์วโรชาท่านก็ยังตรวจพบว่า ก้อนเนื้องอกมันใหญ่มากแล้วเกือบจะอุดทั้งลำไส้แล้วตามมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในช่วงที่2นะครับซึ่งก็เป็นกรณีของผู้ป่วยชาวญี่ปุ่นนะครับที่เจอมะเร็งเป็นก้อนใหญ่แล้วอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ก็ไปถึงขั้นตอนในเรื่องของการ รักษาซึ่งแน่นอนที่สุดครับหนีไม่พ้นศัลยแพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านศัลยกรรมการผ่าตัดลำไส้ใหญ่และก็ ทวารหนักวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ทรงพลมรากรนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับคนไข้รายนี้เนี่ยเขามีตรวจพบว่าเป็น ก้อนติ่งใหญ่ขนาดใหญ่แล้วเนี่ย
ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ คือมะเร็งลำไส้เนี่ยมักจะต้องเกิดจากติ่งก่อนนะครับ จะไม่อยู่ดีฟูขึ้นมาเป็นก้อนมะเร็งครับ
ครับ
มันต้องผ่านการเป็นติ่งก่อน แต่เห็นได้ว่าเวลาใครเป็นมะเร็งลำไส้ปุ๊บ อ๋อ เพิ่งเป็นเอง 2-3 เดือน เป็นเยอะแล้ว เสียชีวิตแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆไม่ใช่ ไม่ได้เพิ่งเป็นมา 2-3 เดือน แต่เพิ่งมีอาการ จริงๆแล้วเขาเป็นมาตั้งนานละ 4-5 ปีละ แล้วมันค่อยๆโตขึ้นจนมีอาการแต่ตอนมีอาการนั่นคือก้อนใหญ่ละ
ครับ
เราเจอระยะ 1-2 เพราะโอกาสหายขาดสูงมาก
อืม
ระยะที่ 3 ก็ยังสูงอยู่นะครับ ถ้าเราตัดออกได้หมดจริง
อืม
แล้วเราได้ให้เคมีบำบัดด้วยนะครับ
อืมอืม
ข้อดีของมะเร็งลำไส้คือถึงจะเป็นระยะที่ 4 นะครับ วิ่งไปที่ตับหรือปอดแล้ว เราก็ยังสู้ตายนะครับ ขอให้รักษาเถอะเพราะว่ามีโอกาสหายขาดยังสูงอยู่เราสู้ตายครับมะเร็งลำไส้
ครับ
หลักการของการรักษามะเร็งเนี่ยมี 2 ข้อใหญ่ๆนะ
ครับ
อันที่ 1 คือต้องตัดให้ได้หัวท้ายซ้ายขวารอบวง ตัดใกล้ไม่ได้
อืม
ตัดใกล้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีเซลล์มะเร็งเหลือต้องตัดให้ไกลทั้งหัวทั้งท้าย
บล็อกไว้ก่อนเลย
ทั้งซ้ายขวาทั้งรอบวง อันที่ 2 คือต้องรอบต่อมน้ำเหลืองที่มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งให้หมด ถ้าก้อนอยู่ตรงนี้มันมีโอกาสจะวิ่งเข้าเส้นเลือดนี้
อืม
เข้าต่อมน้ำเหลืองนี้นะครับ เราต้องตัดให้ได้หมด การผ่าตัดจึงแบ่งเป็น 2 อย่างนะครับ ซึ่งต้องทำพร้อมกันนะครับ การผ่าตัดปัจจุบันเนี่ยเป็นการผ่าตัดผ่านแผลเล็กเจ็บตัวน้อย จริงๆ คนไข้อยู่โรงพยาบาล 3 วัน วันแรกหลังผ่าตัดก็เดินได้แล้ว เพราะว่าจริงๆเป็นแค่เป็นจุดเล็กๆ 5 มิล เพื่อใส่เครื่องมือเล็กๆเข้าไปผ่าตัดนะครับ จริงๆ ใช้ชีวิตปกติครับ
スクンビット病院で、治療を始めるにあたって、最初、ソンポン先生ですね、から、手術の内容を聞きまして、先生が丁寧に絵を描いて、説明してくださって、こういうとことこういうとことこういうところを少し切って、手術をします。で、手術は4時間から5時間ぐらいかかります。そういうところを詳しくいろいろ説明してくださいまして、で、あと、スクンビット病院に、手術前は、そんなに怖い手術じゃないのかなっていうイメージでした。やっぱ大腸なんでお腹もう切るのかなと思ってたんですけど、そのぐらいの小さい傷っていうか、切り口でできるんだっていう印象がありましたね。はい。そんなに、だからので、そんなに不安というか抵抗はなかったかなと思います。はい。健康診断は大事です。あと、どこで受けるかっていうのも大事だと思います。どう言ったらいいのかな。やっぱり、日本でも、それはタイでも同じ話なんですけど、がんに関して言うと、がんの検査も、がんがあったらちゃんと検査できますよっていうところで健康診断をやった方がいいと思います。はい。普通の、値段の安い健康診断だけでは、やっぱり、がんは見つからないと思います。はい。
หากมีอะไรผิดปกติในเรื่องของการขับถ่ายเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ปล่อยนานไม่ได้ครับ มันลุกลามบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ เหมือนอย่างที่กลายเป็นขนาด เนื้องอกเนี่ยเกือบลูกกอล์ฟแล้วนะครับมันนี่ก็เป็นความหวังดีปรารถนาดีจากรายการอุ่นใจใกล้หมอขอบคุณที่ติดตาม วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ